สวัสดีจ้ะ วันนี้เรามาแกงส้มปลาดุกทะเลกับหน่อไม้ดองกันนะจ๊ะ เตรียมปลาดุกเลยจ้า หน่อไม้ดองจ้ะ มะนาวนะจ๊ะ เครื่องแกงส้มใส่เลยค่ะ ใส่เคยจ้า คนให้เข้ากันนะคะ ใส่ส้มแขกเล็กน้อยจ้า รอน้ำเดือดแล้วใส่ปลาดุกที่เราหั่นล้างสะอาดแล้วไปเลยจ้า แล้วตามด้วยหน่อไม้ดองนะจ๊ะ เติมเกลือเล็กน้อยจ้า น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะจ๊ะ รอปลาสุกหน่อไม้สุกนะจ๊ะ สุกแล้วบีบมะนาวจ้า เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แกงปลาดุกทะเลหน่อไม้ดองจ้า แกงส้มหรือว่าแกงเหลืองปลาดุกทะเลหน่อไม้ดองนะจ๊ะ ตักข้าวรอได้เลยจ้า